โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ตลาดทุกท่านนะครับวันนี้ที่ผมภูมิจากเพจ AraFamily กันเช่นเคยนะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Solo Leveling Arise หรือว่าเกม Solo Leveling Mobile กันอีกเช่นเคยเนาะก็เผื่อใครไม่รู้นะครับตัวเกม Solo Leveling เนี่ยนะครับโดนออกแบบมาให้สามารถ cross platform เล่นได้ทั้งมือถือแล้วก็ พี ซี เลย แล้วจะเปิดให้บริการเนี่ยแบบ global นะครับแล้วมีภาษาไทยด้วยจากผู้ให้บริการ Netmarble นั่นเองนะครับแล้วก็จากการที่ ซี อี โอ เนี่ยเขาประกาศมานะครับว่าตัวเกม Solo Leveling เนี่ยจะมีแผนที่จะเปิดทดสอบในเดือนมีนาคมเดือนหน้านั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนตัวของการเปิดให้เล่นจริงเนี่ยหรือว่า Open Beta เนี่ยในเดือนเมษาเดือนต่อไปนั่นเองนะครับแต่ว่าโดยหลักแล้วเนี่ยตัวอันที่จริงเนี่ยตัวเกม Solo Leveling เนี่ยเขามีแผนที่จะเปิดให้บริการในปี สองพันยี่สิบสาม แต่ว่าโดนเลื่อนมาปี สองพันยี่สิบสี่ ภายในครึ่งปีแรกนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีโอกาสที่เราจะได้เล่นเนี่ยเดือนมีนาแน่นอน เดี๋ยววันนี้เรามาดูข้อมูลล่าสุดที่มีการอัปเดตเกี่ยวกับวันเปิดให้บริการหรือว่าข้อมูลหลุดอะไรประมาณนั้นก็ว่ากันไปเนาะก่อนที่เราจะไปดูแล้วกันเผื่อใครหาในส่วนตัวของกลุ่มนะครับอ่า Solo Leveling Arise อันนี้คือกลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาเองชื่อว่า Solo Leveling Arise ซื้อขาย by AraFamily สำหรับใครที่อยากเข้ามาจอยเนี่ยผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วนะครับโอเคมา อ่ะในส่วนตัวของอันนี้นะครับเป็นกลุ่ม Official นะครับ หลักไอ้ไม่ใช่กลุ่ม Official สิเป็นเพจ Official นะของ Solo Leveling Arise ที เอช เลยนะครับปัจจุบันเนี่ยเขายังไม่มีการอัปเดตเกี่ยวกับวันที่จะประกาศให้ทดสอบหรือว่าข้อมูลอะไรนะครับเนาะแต่ว่าถ้าเรามาดูในส่วนตัวของเพจนี้นะครับผมเอาข้อมูลเนี่ยรวดเร็วทันใจมาจากเพจนี้ตลอดเลยก็คือเพจเล่นเกมอะไรดีข่าวเกมมือถือออนไลน์นะครับเผื่อใครนะครับอยากเข้ามาหาข้อมูลเนี่ยสามารถเข้ามาหาข้อมูลจากเพจนี้ได้แล้วก็เมื่อประมาณสิบกว่านาทีก่อนประมาณยี่สิบนาทีนะครับอ่าทางเพจเนี่ยมีการประกาศเนาะว่า Solo Leveling Arise Global เนี่ยนะครับอันที่จริงเนี่ยมันมีภาษาไทยด้วยเขาประกาศมาแล้วนะเตรียมจัดอีเวนต์พิเศษนะครับพร้อมเผยกำหนดการอย่างเป็นทางการในวันที่สิบเก้ามีนาคมรอติดตามอ่าข้อมูลในที่นี้เนี่ยไม่ใช่ว่าตัวเกมจะเปิดให้บริการในวันที่สิบเก้ามีนานะสังเกตว่ามันจะเป็นการจัดอีเวนต์เหมือนการจัดอีเวนต์ทดสอบเกมนะครับหรือว่าการเล่นเกมอะไรก็ว่าไปแต่จะมีการเปิดเผยข้อมูลเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นการทดสอบ ซี บี ที เนี่ยในเดือนมีนาหรือว่าการ Open Beta หรือว่าเปิดให้เล่นจริงเนี่ยในเดือนเมษาเนี่ยน่าจะมีการจัดในวันนี้ท่านเองเพราะฉะนั้นเนี่ยเผื่อใครอยากรู้เนี่ยนะเดี๋ยววันที่สิบเก้ามีนาคมเนี่ยจะมีการจัดอีเวนต์แล้วก็มาลุ้นว่าจะมีการเปิดทดสอบในวันที่เท่าไหร่แล้วก็เปิด Open Beta จริงๆเนี่ยในวันที่เท่าไหร่แต่ถ้าเท่าที่ผมดูนะเขาเขียนไว้ว่าเตรียมจัดอีเวนต์นะครับพิเศษพร้อมเผยกำหนดการอย่างเป็นทางการนะครับสิบเก้ามีนาแสดงว่าอีเวนท์ที่เขาจะจัดเนี่ยคือสิบเก้ามีนาแสดงว่าดูทรงแล้วถ้าจะทดสอบจริงๆเนี่ยน่าจะเป็น แบบปลายเดือนมีนาเลย มีโอกาสที่จะเป็นแบบประมาณ สามสิบอะผมคิดว่าน่าจะเป็น สามสิบ มีนานะครับ หรือไม่ก็อาจจะเลื่อนเป็นเดือนเมษาเลยก็ได้ในการทดสอบอะนะ เออ เพราะว่าแบบว่ากว่าเขาจะจัดอีเวนต์น่ะ กว่าจะปกว่าจะบอกวันทดสอบอะไรอย่างเงี้ยก็คือ สิบเก้า แล้วใช่ไหม เพราะฉะนั้นเรามีเวลาเตรียมใจสักประมาณ สิบถึงยี่สิบ วันน่ะ ก็เผื่อๆไว้ว่าอาจจะเป็น สามสิบ มีนาคมนะครับ หรืออาจจะเป็นแบบวันที่ประมาณ สิบ เมษาอะไรก็ว่ากันไปนะ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยเผื่อใครไม่รู้นะครับ ตัวเกมเนี่ยเป็นเกม สาม ดี Action อาร์ พี จี นะครับ ที่ cross platform ระหว่าง พี ซี แล้วก็ Mobile นั่นเองเนาะ มาจากนิยายแล้วก็มังฮวายอดนิยมนะครับ เรื่อง Solo Leveling นั่นเอง แล้วก็ตัวเกมเนี่ยเผื่อใครไม่รู้นะ มันค่อนข้าง เอาตรงๆนะ น่าเล่นมากๆ ตัวเกมเนี่ยเราสามารถเล่นเป็น SungJinwoo ได้ หรือว่าเล่นเป็นตัวละครตัวอื่นก็ได้ แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันจะสามารถเปลี่ยนจาก SungJinwoo เป็นตัวอื่นได้ถาวรเลยหรือเปล่านะครับ แต่ว่าในตัวเกมเนี่ยที่ spoil มาเนี่ยเหมือนเราสามารถหยิบตัวละครตัวอื่นมาเล่นได้เหมือนกัน แต่ตัวละครหลักที่เราใช้ดำเนินเนื้อเรื่องเนี่ยก็ยังเป็น SungJinwoo แล้วอาวุธหลักของ SungJinwoo ก็คือมีดอยู่ดี แต่เราสามารถเลือกอาวุธอื่นๆไปได้สองชิ้น สามารถเลือก rune skill ไปได้สองชิ้น สามารถเลือกเงาได้หนึ่งตัว สามารถเลือกตัวละครฮีโร่ตัวอื่นไปได้อีกสามตัวนะครับ อันนี้คือที่เขาโชว์มาหลักๆเลย แต่ว่ามันจะมี gameplay ที่เราเล่นเป็นตัวของหัวหน้าหน่วย hunter เล่นเป็นอ่า hunter ตัวนู้นตัวนี้ตัวนั้น แบบว่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันสามารถเลือกเป็นตัวอื่นที่เป็น SungJinwoo ได้เลยหรือเปล่า นอกจาก SungJinwoo อ่ะอ่าแบบไม่อยากเล่น SungJinwoo อ่ะ อยากเล่นเป็นไอตัวหัวหน้าที่มันยิงธนูอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็ว่ากันไปนะ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยยังเปิดเผยมาสูงสุดแค่ dungeon อ่า raid High Orc นั่นเองนะครับนะ ยังไม่ถึงกับตัวมดตัวอะไร แล้วก็อย่างที่บอกเนี่ยสังเกตครับ อันเนี้ย อ่า นี่ครับ อันนี้ข้อมูลนะ แสดงว่าตอนแรกอ่ะผมยังไม่เคยเห็นข้อมูลตัวนี้มาก่อนเลยนะครับ จากการเล่นน่ะ เพราะว่าจาก spoil หลุดหรือว่าข้อมูลที่มีการเปิดเผยจากงานอ่าตัวของอ่า G-Star สองพันยี่สิบสาม อ่ะ มันจะเป็นงานเปิดตัวเกมอ่ะ เขาจะโชว์แค่ SungJinwoo เป็นตัวหลัก แล้วก็จะมีตัวอื่นๆ แล้วก็จะมีเงา แต่ว่าคราวนี้เราเล่นเป็นตัวของอ่านางเอกแล้วกันนะครับ ผมจำชื่อไม่ได้นะ เป็นนางเอกเป็นแฟนของ SungJinwoo อ่ะ อ่าอันนี้คือเราเล่นเป็นตัวหลักเลยเห็นไหม แล้วก็ตัวอื่นอีกสามตัว แล้วก็ตัวเงา แสดงว่าเราสามารถเลือกเล่นเป็นฮีโร่ตัวอื่นได้ อ่าเดี๋ยวผมต้องเอาไปทำข้อมูลแล้ว เพราะว่าข้อมูลตัวเนี้ย ผมยังไม่ค่อย confirm เท่าไหร่ตอนแรกว่ามันสามารถเปลี่ยนเป็นตัวละครอื่นได้ไหม แต่ว่าในตอน spoil ประมาณปีก่อนน่ะ มันมีให้เราเล่นเป็นตัวอื่นไง แต่ว่ามันยังไม่มีหน้า interface แบบนี้ก็เลยแบบไม่แน่ใจเลยไม่ยังไม่อยากทำคลิป แต่ว่าปัจจุบันอย่างที่บอกครับ อันนี้คือข้อมูลหลุดมาแล้วเนาะ ก็คือเห็นเล่นเป็นตัวของนางเอกไปเลย อ่าแสดงว่าน่าจะสามารถเปลี่ยนตัวละครอื่น นอกจาก SungJinwoo ได้เหมือนกัน อ่า ประมาณนี้นะ แสดงว่าสามารถเปลี่ยนได้ แล้วก็ตามเนื้อเรื่องหลักก็เล่นเป็น SungJinwoo ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ อ่านี่ นี่ครับ อันเนี้ยตอนแรกเนี่ยที่ตอนแรกที่ผมเห็นคลิปที่แบบเล่นตัวอื่นนอกจากซงจินวูเนี่ยคือไอตัวหัวหน้าหน่วยตรงนี้อ่าหัวหัวหัวหน้าไอหัวหัวหน้ากิลที่ใช้ธนูอะนะครับหัวหน้ากิลตัวเนี้ยเออผมเห็นเป็นตัวแรกผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยหรือว่ามันสามารถเปลี่ยนตัวละครอื่นได้นอกจากซงจินวูวะอะไรประมาณนี้เพราะว่าทุกครั้งที่เราเล่นซงจินวูอ่ะการเรียกตัวละครตัวอื่นมาน่ะจะเป็นการ summon มาช่วยโจมตี เออแล้วก็ summon เงาแต่ว่าสังเกตว่าสังเกตจากที่เราดูมาเนี่ยเหมือนตอนเนี้ยเราเล่นเป็นตัวของนางเอกใช่ไหมแต่ว่าพอเราไปดูตรงเนี้ยเป็นตัวเซตเดียวกันแต่เรากดเปลี่ยนเป็นตัวหัวหน้าอ่าไอตัวฮีโร่ rank S ธนูอ่ะ แสดงว่ามันคล้ายๆกับเกนชินหรือเปล่าที่แบบเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้อะไรประมาณนี้ยกเว้น dungeon บางดันที่ล็อกให้เล่นเฉพาะซงจินวูเท่านั้นอ่าการเลือกตัวละครตัวอื่นมาช่วยด้วยเนี่ยคือการ summon มาช่วยแล้วก็หายไปใช่ไหมแต่ถ้าเป็น dungeon อื่นๆเนี่ยอาจจะเลือกตัวอื่นได้นะนอกจากซงจินวูเพราะแม่งโกงเกินไงนะครับอ่าเป็นไปได้เป็นไปได้เหมือนกันนะครับเนี่ยเห็นไหมอ่าอันนี้คือข้อมูลที่แบบพอมีมาให้ดูแล้วอ่านี่ นี่ข้อมูลแรกๆเนี่ยก็คือเราสามารถเล่นเป็นซงจินวูแล้วก็ตัวละครตัวอื่นได้อีกสามตัวแต่ว่าตอนที่เราเล่นเป็นซงจินวูอ่ะคือเรา summon ตัวอื่นมาช่วยนะแต่ว่าตัวละครเราก็ยังเล่นอยู่เหมือนเดิมแล้วก็ summon อีกฝ่ายก็จะหายไปอะไรประมาณนี้นะครับแสดงว่ามันจะเป็น dungeon แบบเนื้อเรื่องเฉพาะ dungeon เลยน่าจะประมาณนั้นอ่าแสดงว่า dungeon ธรรมดาที่เราเคยผ่านแล้วหรือว่า dungeon ที่ต้องฟาร์มของอ่ะเราอาจจะสามารถเล่นตัวอื่นนอกจากซงจินวูได้แล้วซงจินวูอาจจะเป็นตัวละครที่ต้องเปิดหากาชาเหมือนกันแล้วแม่งอาจจะหายากเลยอะไรประมาณนั้นเพราะอย่างที่บอกอะซงจินวูเหี้ยมโกงอะนะครับเอออ่าหลักๆจะประมาณนี้ละกันเนาะอันนี้คือข้อมูลที่แบบว่าโอเคผมจะได้เอาไปทำข้อมูลได้อย่างแบบไม่ต้องมานั่งมโนอะไรประมาณนี้เพราะว่าช่วงแรกๆอ่ะผมก็เคยเห็นแหละว่ามันสามารถเล่นตัวละครตัวอื่นได้ก็คือตัวนี้แต่ว่ามันยังไม่ได้มี interface แบบนี้มาไงก็เลยไม่ค่อยกล้าทำเนาะแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะเป็นประมาณนี้นะครับอันนี้คือ gameplay นะเดี๋ยวให้ดูเล็กน้อยแล้วกันเพราะฉะนั้นเราจะไปดูอีกทีนึงเนี่ย ในวันที่ สิบเก้า มีนาว่าเขาจะประกาศให้ทดสอบเดือนมีนาเลยไหมหรือว่าเลื่อนไปเมษาอะไรประมาณนี้ก็ว่ากันไปนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูแล้วกันอันนี้คือเป็นเนื้อเรื่องเลยนะครับเนื้อเรื่องเลย ก็คือแบบภาพโคตรสวยอะนะครับแบบตึงๆเลยนะ ตามมังฮวาเป๊ะนะครับเดี๋ยวขออันนี้หน่อยแล้วกันเผื่อเผื่อมันติดลิขสิทธิ์นะ อ่ะก็คือ dungeon แรกเลยที่ใช้กุญแจเข้าไปนะครับก็เป็น dungeon งูนะ คือภาพนี่คือแบบอือ คือไม่แน่ใจว่ามือถือจะ ภาพสวยขนาดนี้หรือเปล่าแต่ว่าส่วนใหญ่ที่ผมเห็นเขาทดสอบอ่ะเขาจะใช้คอมพิวเตอร์หรือว่า พี ซี ตลอดเลยภาพมันเลยดูแบบสวยมากแล้วก็ระบบของเขาอ่ะมันจะมีการ dash หลบนะครับกด spacebar คลิกซ้ายคลิกขวาโจมตีกด Q E F การใช้ skill หรือว่า skill พิเศษอะไรประมาณนี้ใช่ไหมแล้วก็การ dash หลบอ่ะถ้าเรา dash หลบแบบ perfect dodge หรือว่าอีกฝ่ายโจมตีมาเรา dash หลบทันอ่ะ มันจะเป็นการ slow อ่าเหมือนแบบหยุดเวลาอะไรประมาณนี้เออสังเกตเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครเล่นเกมประเภท action เก่งๆแบบสามารถ dash หลบได้เรื่อยๆ dash หลบได้เรื่อยๆอ่ะ คนนั้นน่าจะผ่าน dungeon ได้ง่ายมาก เพราะว่ามันแบบแบบหยุดเวลาเลยอ่ะมันแบบ slow ฟืบแล้วเราก็ตีตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับคืออีกฝ่าย slow นะ แต่เราไม่ slow ไง มันเหมือนแบบหยุดเวลาเล็ก ๆ อะไรประมาณนั้นอ่ะ และแบบเราสามารถทำได้ต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องด้วย เพราะว่าผมเห็น gameplay เขาเล่นใน dungeon High Orc อ่ะเออแบบหลบรัวๆอะไรเงี้ย dash หลบแล้วก็ slow ฟันรัวๆจุ๊บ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  dash หลบเนี่ย slow แล้วก็ฟันรัวๆเลยอะไรประมาณนั้นอ่าแสดงว่าถ้าใครเล่นเกมประเภท action เก่งก็ตึงๆอยู่นะครับอันนี้คือเป็นช่วงแรกๆแล้วกันอ่าช่วงหลังๆเนี่ยนะครับก็จะเป็นพวกอ่า dungeon สู้กับอิกนิสใช่ไหมอ่าเงาตนแรกที่เขาจะสามารถอัญเชิญออกมาได้อ่าแล้วก็นี่ครับ เป็นการใส่ตัวละครตัวละคร อ่ะแสดงว่า dungeon ที่มันเป็น dungeon เนื้อเรื่องอ่ะเห็นไหมสังเกตครับ มุมขวาบนเนี่ย มันจะเป็นเงาหนึ่งเงา แล้วก็ตัวละครอีก สาม ตัวใช่ไหมแต่ว่าถ้าเป็น gameplay ที่เราเห็นมาเมื่อกี้จากเพจเล่นเกมอะไรดีเนี่ย มันจะมี สี่ ตัวละครที่เราสามารถเลือกได้ใช่ไหมแล้วสามารถสลับเปลี่ยนตัวเล่นได้ด้วยใช่ไหมอ่าแล้วก็เงาอีกหนึ่งตัว แสดงว่า dungeon ที่เขาเอามาโชว์ตลอดให้เราเห็นน่ะ คือมันบังคับเป็น dungeon ที่ใช้ใช้ใช้ SungJinwoo นะใช่ไหมแล้วก็ dungeon แรกๆเหมือนกันอ่ะอย่างเช่นเนี่ย SungJinwoo ร่างแรกอย่างเงี้ยหรือว่าอ่าที่มันเป็น SungJinwoo สู้กับอิกนิสอะไรอย่างเงี้ยอ่าสังเกตว่าก็ยังไม่มีเงาใช่ไหมยังไม่มีเงาแล้วก็มีตัวละครอีก สาม ตัวแล้วก็อ่าตัวของ SungJinwoo นะพอเราเริ่มแบบเก่งแล้วเนี่ยก็มีเงาใช่ไหมแล้วก็มีตัวละครอื่นด้วย แสดงว่าอีเวนต์พวกเนี้ยมันแบบเหมือนอารมณ์ประมาณเกมบางเกมอย่างเช่นอ่ะให้คิดซะว่ามันเหมือนกับ Black Clover M ที่มันจะเป็น dungeon ตามเนื้อเรื่องที่มันบังคับให้ใช้ยูโน่ให้ใช้แอสตาให้ใช้โนเอลอะไรประมาณนั้นก็ว่ากันไป แสดงว่า dungeon อื่นๆเนี่ยเราอาจจะต้องแบบว่าใช้ตัวละครอื่นได้ โดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้ SungJinwoo นะก็อย่างที่บอกก็ตามที่ผมให้เพื่อนๆดูนั่นแหละนะครับก็คือตามนี้เลยอะไรประมาณนี้เนาะก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกันเพราะฉะนั้นเนี่ยขอบคุณข้อมูลดีๆจากทางเพจเล่นเกมอะไรดีข่าวเกมมือถือเผื่อใครอยากติดตามสามารถติดตามได้ที่นี้เลยนะครับเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ